โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เราอยู่กับช่อง BornExam กันอีกแล้ว แล้ววันนี้ก็คือ สิบสาม วันก่อนสอบท้องถิ่นปี หกแปด พร้อมแล้วไปโดนครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราเริ่มต้นกันมาเนี่ยเมื่อเช้านี้ก็คือไปทำงานเนาะก็ไปนั่งพับจดหมายมานะครับผมนะไปนั่งพับจดหมายก็คือเตรียมเอกสารส่งสำหรับผู้ที่จะเอ่อต้องเสียภาษีในปีหน้านะครับ ก็เป็นแบบพดสสามสำรวจกันก่อนนั่นเองนะครับ ในช่วงที่ทำเสร็จเนี่ยก็เดี๋ยวช่วงพักกลางวันเนี่ยผมเองก็ไปนั่งทบทวนนะครับผมก็เลยนั่งทบทวนเนื้อหาของที่เรียนเมื่อคืนนี้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็นั่งทบทวนกันไปข้อไหนที่เราช้านะครับ ช่วงต้นๆเนี่ยเราก็กลับมาทบทวนและเขียนเพิ่มเติมนะครับ ลองดูแล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่เป็นข้อสอบรวมนะครับ ของเมื่อวานนี้ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้นะครับก็คือวันสุดท้ายของวิชาภาษาอังกฤษนะครับของครูแมรี่นะครับ วันนี้จะเป็นในส่วนของ เรื่อง conversation นะครับ บทสนทนาต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเอ่อ เขาเรียกไงการพูดคุยนะครับใน บทสนทนาแต่ละประเภทนะมีสั้นมียาวมารยาทในการพูดนะครับนะเราก็นั่งดูนั่งติวกันนะครับ วันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับ บทสนทนามีทั้งสั้นทั้งยาวนะครับ แบบห้าข้ออะไรเงี้ยนะเป็นชุดละห้าข้อนะครับ บทเขาเรียกแบบสัมภาษณ์งานมั่งอะไรเงี้ยนะ บทสนทนาที่เกิดขึ้นในแต่ละประเภทนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย vocab นะครับคำศัพท์ต่างๆนั่นเองนะครับ ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีในส่วนของไลฟ์สดแต่จะเป็นคลิปวิดีโอเสริมเพิ่มเติมนะครับแต่พรุ่งนี้ก็เป็นจังหวะที่เราอาจจะมานั่งดูแล้วก็อาจจะทำในส่วนของภาคขอนะครับ เพราะว่าภาคขอเองเนี่ยก็ต้องรีบทำแล้วนะ เพราะว่าเหลืออีกแค่ประมาณสองสัปดาห์นะ ไม่ถึงสองสัปดาห์แล้วนะ สิบสาม วันเองนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องเอาภาคขอมาติวมาดูเพิ่มบ้างแล้วนะครับ วันนี้ภาคกอภาษาอังกฤษก็จบแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ติวภาคขอของตัวเองนะครับ ที่ทำมาตามแนวข้อสอบนะครับ ก็มาลองฝึกฝนอ่านทำทบทวนประมาณนี้นะครับอ่ะอัปเดตกันประมาณนี้ก่อน ส่วนใครที่ยังไม่ได้พิมพ์บัตรประจำตัวสอบก็ไปลองดูคลิป ที่ผมลงไว้ได้นะครับนะ อย่าลืมปริ้นแล้วก็เซ็นด้วยนะครับ โอเค แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี สวัสดีครับ